380,000ไอ้395,000 บาทครับ395,000 บาทนะครับเอาแค่ราคานี้พอนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ไถมาแล้วนะครับ วันนี้ลองหน้างานจริงครับทุ่งนาเราเลยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ shuttle นะครับเข้าเกียร์ได้โดยที่รถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งนะครับ นิ่มๆเลยนะครับดูงานดันครับ นี่ครับระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ผมมีรถมาแนะนำ1คันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งตัวนะครับคูโบต้านะครับรุ่น L4708DT เสากลมนะครับ หลายๆบ้านเลือกใช้กันรุ่นนี้ครับเพราะว่า1การดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับการบำรุงง่ายแล้วก็เป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับเกษตรกรที่ทำไร่ทำนานะครับเจ้าแห่งนาเลยนะครับใครที่หารถไว้ไปใช้งานนะครับรุ่นนี้นะครับยางหน้าใหม่1คู่สภาพยางหลัง 95% นะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บสภาพทำสีให้ใหม่นะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับมาพร้อมกับผานพวน5ใบ24 นิ้วนะครับตาช้างนะครับสวยๆนะครับท้ายนะครับสวยๆเลยครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังจัดให้เหมือนเดิมครับแบบก้ามปูนะครับใช้งานอยู่ที่ 2,290 ชั่วโมงการทำงานครับวันนี้นะครับขับโดยนะครับมือขับมือฉมังนะครับน้องนาทีของเรานะครับไปลูก ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบไดเรกนะครับ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อครับระบบจะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยนะครับ380,000ไอ้395,000 บาทครับ395,000 บาทนะครับเอาแค่ราคานี้พอนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ไถมาแล้วนะครับ วันนี้ลองหน้างานจริงครับทุ่งนาเราเลยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ shuttle นะครับเข้าเกียร์ได้โดยที่รถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งนะครับ นิ่มๆเลยนะครับดูงานดันครับ นี่ครับระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับ น้ำหนักตัวกำลังดีครับไม่ถึง2ตันนะครับ งานนางานตีน้ำเนี่ยไม่มีหล่มแน่นอนครับสำหรับ47แรงนะครับใครที่หารถไปใช้งานนะครับทางร้านเรามีให้เลือกถึง4คันนะครับวันนี้เอามารีวิวก่อนแค่1คันแค่เท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาทดสอบระบบกันได้นะครับ เดี๋ยวดูเพลาปั่นท้าย PTO กันบ้างนะครับ ดูพวกสลักตาไก่บูทตาไก่ โอเคนะครับ ชั่วโมงขึ้นปกติครับ น้ำไม่ดันครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณปีนึงครับลูกค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ พวก AC ปั๊มเปลี่ยนใหม่นะครับ AC ปั๊มเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะราคา 395,000 บาทนะครับนะคันนี้นะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับไม่มีผ่อนดาวน์นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือติดต่อได้2เบอร์โทรหลักครับที่ 0918611191 ครับอีก1เบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับทักไลน์บ้านเขียวนะครับที่ ID มุมด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับขอบคุณครับ